พี่อาร์ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับซันนี่
เฮ้ย
ห้าสี่สาม
เฮ้ย
หนีสิ
ข่าวว่าบ้านนี้นะ
มันนับซะแล้ว
เรื่องเยอะเรื่องเรื่องเยอะแต่ต้องเอากุญแจบูลิมมาไอคนที่รู้เรื่องมากสุดวันนี้ list มาสิบห้าอย่างจะเผาให้เกรียมเลย
ไขคี
ไขคีด้วย
ไขคีเป็นเป็นกุญแจ
ทำไมฟังดูแล้วไม่ค่อยเป็นคีเลย
ไข
เป็นกุญแจหนึ่งดอกที่จะทำลายชีวิตมึง
เออ
นี่รู้ที่สุด
จริงๆอ่ะหนูว่ารู้รู้เรื่องมันหลายเรื่องมากแต่ว่าณตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ก่อนหน้านี้
นี่รีบเป็นหรอรีบหรอ รายการอะไรอะไรถ่ายกันแล้วเหรอมันยังไม่รู้จัก
ไม่มีนับเข้าเลยเออ
มาบุกด้วยแล้วก็แบบเขาไม่รู้เจ้าของบ้านไม่รู้นี่ยิ่งสนุกใหญ่เลย
เจ้าของบ้านเป็นใครอ่ะ
คนที่ชอบวิ่งชนรถอ่ะ หายแล้วหายแล้วหล่อเลยตอนนี้
ตกใจเพราะว่าถ่ายรายการด้วยกันก่อนหน้านั้นแล้วก็ตอนเช้าแฟนนางโทรมาบอกพี่นี้พี่นี้เนี่ยลดความและอีนี่เขาชอบแกล้งหนูก็ไม่เชื่อหนูบอกอย่าอย่ามาตลก
ส
รุปอ่ะ
จริง
เบิร์นเลย
แล้วมันหน่อยไหมมันหน่อยนะตอนนี้
เพราะว่ามันห่วงหล่อมาก
ใช่
โอ้ใช่เขา
มันแบบว่าพี่พี่พี่อย่าให้ผมยิ้มนะมันยังตึงๆอยู่
แต่ว่าตอนนี้เราเปิดรายการแล้วเหรอหรือว่าเรายังไงหรือว่า
เราเราหลอกเขาเราหลอกเขาว่าว่าพวกเรายังไม่พร้อม
เขากำลังฮิตชงมัทฉะตอนนี้
อ๋อ taste ดี taste ดีเข้าไปอีก
เฮ้ยเข้าไปเลยดีกว่าไปดูว่าชงมัทฉะยังไง
เออดีเหมือนกันอยากลองชิมด้วย
ไปไปไปเชิญครับเชิญมันยังไม่รู้เฮ้ย
นี่โอ้ยสาบานว่าไม่รู้สาบานว่าไม่รู้
เข้าไปได้ไหมตั้ม
ขออนุญาตนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังปั่นอะไรอยู่
เขาไม่ได้จะได้ออกเลยเขาไม่ได้จะได้ออกเลยเขาได้ไหม
แสดงว่า
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหม
แสดงว่ายันที่อาจารย์เจิมหน้าบ้าน
ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลเข้าบ้านผมได้
เหรอ
โอ้ยไหนมัทฉะเดี๋ยวไม่ได้
เฮ้ยไหนมาดูดิ
ทำไมอ่ะช่วงนี้
ต้องถามว่าอาจารย์นี่นี่มาบ้านตั้มบ่อยไหมเนี่ย
ครั้งแรกเลย
จริงเหรอ
นางชวนหลายรอบแล้วแต่หนูยังไม่ว่างมาเนี่ยครั้งแรก
ไปไปวันนี้เป็นไงเอาสารที่มาด้วยสารละเน่
สารละเน่รายการรายการ
คนละรายการแล้วโอ้อยากรู้ว่าอีมัทฉะเนี่ยมันจะต้องตีประมาณไหน
หนึ่งนาทีครับ
หนึ่งนาที
อะไรอ่ะ
หนึ่งนาทีมันจะเป็นเวลาที่มันพอดีที่เขาคิดค้นสูตรกันมา
อ่า
ที่มีคนบอก
หนูขอพูดไม่พอได้ป่ะ
ได้
ตอนชีวิตอะเลิกตอนแล้วกลับมาชงโซดาเลยเหมือนเดิม
ถ้าผมไม่ตอนจะเป็นน้องพี่ได้ยังไง
มันสู้มันสู้
แล้วแล้วมันก็ต้องกินเป็นชามแบบนี้แล้วคุณก็เข้ามาเทใส่น้ำแข็ง
ใช่ครับ
ต้องชั่งน้ำ
ต้องชั่งน้ำแล้วก็เท
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้โหมันเป็นศิลปะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่แต่ว่าอยู่ดีๆตั้มทำไมทำไมถึงคิดมาชงมัทฉะกิน
คือปกติเนี่ย
โอ้กินได้ไหม
ได้พี่โอเลยเดี๋ยวมัทฉะ
เขาบอกว่าคนเราจะ
นี่คือของแท้เลยนะ
คนเราจะเปลี่ยนอะไรในชีวิตนะพี่อาร์ตใกล้ตายมันมันผ่านช่วง ตายมาแล้วไงมันเหลือมันเหมือนว่าเฮ้ยหรือว่ามันต้องดูแลสุขภาพเฮ้ยมันเป็นเกี่ยว
หรือเปล่า
มาตรงนี้มาตรงนี้
ก็เกี่ยว
เออ
เกี่ยวไหม
คือปกติกินกาแฟกินกาแฟใช่ไหมครับแล้วตอนหลังเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยในกลุ่มเนี่ยพี่พี่กันไอ้คริส
เออ
เขาก็จะชอบกินมัทฉะกันแล้วเขาบอกมัทฉะมันมีประโยชน์มาก
อ๋อแล้วตัวดี
เออแล้วมันจะอยู่ยาว
เฮ้ยไม่จริงครับผมรู้ว่าที่คุณชงมัทฉะไปกินเพราะมันใกล้หมดอายุแล้วจริงไหมครับคุณตั้ม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพ่น
ใกล้หมดอายุแล้วคุณได้จากใครมาฮะ
คือแล้วพวกนั้นเขากินกันใช่ไหมเสร็จปุ๊บผมก็กินตามกินก่อนนะยังไม่ชงเองแล้วก็กิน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 วันหนึ่งคุณคิดพิรวัตรเขาโทรมา
คริสอะ
โบผม
โบที่ใคร
โบใคร
โบเฮ้ยไม่ใช่
โบ
คือน้องชาย
โบ
โบเฮ้ยโบ
โบ
แล้วหัน
เออหัน
ไป
โบผมอะมีชุดชงมัทฉะเตรียมไว้ให้โบเลย
อ๋อ
ผมซื้อมาเยอะมากๆ และก็มีมัทฉะที่ซื้อมาแล้วมันใกล้จะหมดอายุช่วยเอาไปชงกินหน่อย
โอ้ย
นี่อีกสองเดือนหมดอายุแล้ว
สบายใจแล้วโอ้สบายใจแล้ว
หมด
อีกตั้งสองเดือน
หมดเดือนสิบเอ็ด
เฮ้ยแต่ว่านี่เป็นการเปิดบ้านครั้งแรกป่ะของคุณเนี่ยยังไม่เคยเลย
เป็นทางการนะครั้งแรก
เป็นทางการ
ใช่ครับ
ยังไม่เคยมาซานิยังบอกว่ายังไม่เคยมาเลยหลงอยู่ตั้งนานเนี่ยนี่ที่รอรอซานินะวนไปหมู่บ้านอื่นอยู่ตั้งนาน
ถึงว่าวันนี้คุยกันแล้วปากหนักคุยกับทีมงานเมื่อกี้พี่บอกเออจะไปเปิดบ้านใครหลังต่อไปดีแต่แรกจะบอกบ้านพี่นี้แต่บ้านนางยังไม่เสร็จบ้านนางยังไม่เสร็จ
ทำอยู่เหรอทำอยู่
ใช่ค่ะไม่ต้องรีบไปบ้านหนู
หลังใหม่หลังใหม่
หลังใหม่
ที่ใหม่แล้ว
ที่ใหม่แล้วใหญ่กว่าเดิม
เจ็ดสิบกว่าล้าน
เกิ
นเกินอีกเหรอ
เกินอีกเหรอ
เกินอีกเหรอร้อยกว่าล้าน
จองไว้ก่อนได้ป่ะจองไว้ก่อน
ซานิแปดแปดตัวฟอกเลย
แป๊บนึงกูมาบ้านมึงกูต้องมาเล่นมึงไม่มึง
ดีงานเข้าเล่นแล้วงานเข้า
แล้วนี่คืออะไร
อ๋ออ้น
ก็แผลเขาไง
เขาให้ไป
ไม่ใช่
อ๋อไปสา
เห็นไหมนี่แบบแผลอะไร
คืออะไรนะ
วงการนี้มีอยู่สองคนสังเกตดีๆผมกับคุณนุ้ยสุจิรา
โอ้โห โอ้ยนี่
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ไปสักแล้วก็มีเชื่อว่าคนเขาบอกว่าถ้ามีจุดแดงๆบนมือเนี่ยจะแบบโชคดี
จะได้เงินแบบร่ำรวยร่ำรวย
ใช่
แล้วแล้วจุดแดงๆตรงปากกับตรงจมูกนี่คืออะไร
อันนี้ไฝปกติ
อย่างนี้ซาลาเปาก็รวยทุกลูกเลยนะ
เพราะว่ามีหลายแต้มเออแต้ม
โดยเฉพาะหมูสับ
ให้นั่งคุยนั่งคุยไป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 นั่งคุย
สนุกกว่าเรื่องสนุก
ได้
เรื่องเรื่องรถชนตรงไหนตรงนี้พี่มองไม่เห็นแผล
นี่ครับฉีก
ไวมาก
ฉีกที่ปาก
ทำไมหายเร็วเนาะ
โอ้โหประโคมทุกอย่างครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นคุณเลือกหมอก่อนเลือกหมอที่เย็บ ว่าโอเคว่าหมอขอเป็นหมอสันนะครับแล้วก็ขอชื่อคุณหมอหน่อยได้ไหมแล้วก็ไปถามแบบพี่ๆหมอที่เรารู้จักใช่ครับ
รอรอจนถึงเช้าร
อถึงเช้าเขาเย็บ
คือเจ็บไปแล้วแบบตอนรอบดึกใช่ป่ะก็ทนอยู่อย่างนั้นนะไอ้ที่ว่าเลือดออกอ่ะก็พยาบาลก็มาแบบแบบเหมือนดูแลเขาอ่ะแต่เขาทนมากทนจนแบบ
ไม่ยอมเย็บ
เจ็ดโมงเช้าจนกว่าหมอคนนั้นจะมา
รอรอตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้าแต่ว่าคุณหมอก็ให้ยาให้ยาแก้ปวดให้อะไร
อ่าโอ้โหแต่ดูไม่ออกเลยนะไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย
ผมว่าที่ดูไม่ออกจริงๆนอกจากแผลแล้วผมไปฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปด้วย
ค่ารักษาเท่าไหร่บอกพี่ๆเป็น
ไม่รวมกับอีสเต็มเซลล์นี่นะใช่ไหม
ถ้าไม่รวมสเต็มเซลล์อ่ะแต่โชคดีโรงพยาบาลประกันจ่าย
อ่า
ห้าแสนกว่าบาท
มันก็ต้องประมาณนั้น
สเต็มเซลล์อีกเท่าไหร่
เท่าหนึ่ง
ก็เกือบเกือบห้าแสนเหมือนกันห้าแสน
ที่ปากนี้ได้มาคือหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านแต่ที่ล้มเพราะว่าเรื่องเดียวเลย
ครับ
ห่วงปลาร้าแตกห่วงปลาร้าแตก
โอ้ยถามจริงคนบอกเมาเมาไม่ใช่ใช่ไหม
ทุกคนคิดว่าผมเมาหมดเลยเลยผมทำงานเสร็จกับพี่นี้ถ่ายรายการจากแกมมี่
ใช่
แล้วขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านคือแล้ววันนั้นทำไมไม่รู้แขกมารายการก็จะหิ้วของมาฝากแล้วเป็นวันที่เราขับมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะน้ำปลาร้าผีไหมบ้างล่ะเสื้อแพงคิวเลอร์โอ้อะไรก็เต็มรถหมดอ่ะแล้วก็บวกกับของของเราด้วยเพราะว่าผมไปถ่ายรายการผมมีรองเท้าสองคู่
ใช่
เครื่องสำอางแต่งหน้ากระเป๋า
คือเขาของเยอะมาก
มันก็พลุงพลัง
พี่คือหนูหนูเห็นเขาทุกเช้าหนูคิดว่าเขามารถตู้เพราะว่าของมันเยอะมากแต่ทุกครั้งก็คือมันมามอไซค์หนูแบบเฮ้ยมึงมายังไงวะ
ก็วางนี่แหละครับ
แล้วแล้ววันนั้นอ่ะของเยอะจนหนูอ่ะเอะใจปกติหนูก็ไม่ถามน้องหรอกว่าเฮ้ยมึงจะกลับยังไงนี่คือของมึงเยอะมากกูถามนี่มึงจะกลับยังไงอ่ะมันบอกว่ามอไซค์พี่ง่ายๆง่าย
ง่ายเอะใจตั้งแต่
หนูหนูเอะใจแล้วผมบอกว่าเฮ้ยให้หมวยมารับไหมแบบขับรถมารับแล้วก็ทิ้งมอไซค์ไว้ก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบเดี๋ยวมันลำบากฝนก็จะเป็นช่วงฝนจะตกด้วยหนูก็เลยแต่มันอ่ะเป็นคนช้าไม่ได้สมมติถ้าต้องรอ
อยู่จะรอไม่ได้
ไม่รอดีกว่ากลับเลยก็เลยเรียบร้อยฉีกเลย
แล้วปลาร้าล่ะปลาร้า
ปลาร้าแตก
ไม่แตกสักขวด
แล้วปากล่ะ
ปากห้า
เปิดขึ้นไป
ปากเอาปากรับแทน
ปลาร้าไม่แตก
อยู่
แต่เรื่องน่าเศร้าอีกเรื่องนึงคือว่าทุกทุกคนคิดว่าตั้มเมา
ใช่
ทำไมมันไปแนวนั้นหมดเลยอ่ะ
ก็ผมสนิทกับคนที่เมา
เราชอบกิน เรากินทุกวัน
อ๋อเรา
สังคมเพื่อนฝูงผมเนี่ยพี่ผมรู้จักพี่นี้อย่างเงี้ย
สังคมไล่มึงออก
ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
แต่มึงอะแต่มึงอะไปยกมือกับหอเข้าไปเลย
เออ
ตีท้ายครัว